สวัสดีครับมื้อนี้เราก็พามาเที่ยววังพญานาคนะครับ นี่ครับพาลูกมาเที่ยวครับ ไปกันเลย นี่ครับนี่ก็จะเป็นถ้ำจระเข้ใหญ่ครับถ้ำชาละวัน โอ้โหตัวใหญ่เลยคนเนาะโอ้ยครับวังนาคาครับ เดี๋ยวเราสิมาหยอดเหรียญให้อาหารปลาก่อนเอาเอาเอาเปลี่ยนทาง
ทางเก่า
แล้วโอ้เต็มเลย ถือดีๆนะอยู่หู
กับตัง
บาย
ไปไหน
พูดลงเลยพี่ให้อาหารปลาก่อนปะ
ไป
เออไปลงทั้งพุ่น
ไปเรื่องหัว
ไปลงจระเข้
เดี๋ยวอาหารไป
<laughs> คนกับเฮียพร้อม
อุ้ย
โอ้เบิ่งมือจระเข้ใหญ่ครับพี่น้องเนียนคุยสาววะเนียนไปครับไปรถโอ้ดูจระเข้กินเด็กแล้วเนียนคุยสาววะเนียน
นี่เข้าไปนั่นมือนี่
เด้อค่อยๆลงโอ้ออกทางท้องจระเข้โอ้โอ้ระวังลื่นนะคุณแม่ คุณแม่ระวังลื่นนะ
ไอ้ถ้าถ้าโตลงมานี่ขึ้นไปบ่ได้
วิ่งออกทาง
มาบ่ได้เด่น
ขาจระเข้
ดูคาได้หนึ่งตายเรากับวัตถุ
ไปย่างค่อยๆระวังมือเด้อนั่น
ขาดหายใจ
จับจับแอบแอบ เบิ่งปลาใหญ่มันขึ้นมาแล้วเห็นบ่
แล้วลึดลงน้ำ
นับตังค์นั่นแหละ
ระวังระวัง
น้ำท่วมว่า
พูด
น้ำท่วม น้ำปลาปลาน้อย ลองเอาให้แม่ดู
ไปได้ไหมน่ะ
ไปได้
นี่นี่มีปลาตัวใหญ่น้ำนี่
อืม อืม ได้เอาเบ็ดมาเนาะ
ไปฝั่งโน้นนี่
ไปย่างไป ระวังมือค่อยๆย่างกลางๆเดินกลางๆก็ได้
ไข่ได้นี่ นี่แบบมือน
เดินค่อยๆ
ลื่นนะตังลื่น
อู้นะตัง
ครับมาให้ ทำบุญให้อาหารปลาครับ
ผีมาฟังผีแม่ว่านี่
พี่มาพี่มันจังบ่ฝนมันจังบ่เปียกนะ
โอ้แบบไหน
โอ้สิตก
อย่าไปใกล้
เอาเบ็ดมา
เอาเพชรมาหยังมาทำบุญ
ไปทำบุญทำทาน
ระวังตกนะ
ทำบุญทำทาน นี่
ไป
วิ
ไป
เฮ้ยยังนี่
ไปงู
งู
อู้ตะภาพใหญ่มาแล้วครับ มาเบิ่ง
ปลาปลาหรืองูอ่ะ
ตะภาพใหญ่ เต่าน้ำ
นะครับปลาเต่าน้ำ นี่นี่นี่ไอ้ตัวใหญ่
อู้โอ้โหปลาดุกยักษ์ครับ โอ้โห
อุ้ย ไอ้เขี้ยมเห็ดข้างล่างนี่เบิ่ง
เอาหู อ๋อ ผ่านกระจายกระจายไป ค่อยๆผ่าน <laughs> ผ่านเมามันขนาด <laughs> โยนไปโอ
โอ้ โอ้ my god
้ อ๋อ ยอดเลยครับ
โอ้ my god มันได้ทำ
โอ้โห
น้ำจะได้ใช่มึงได้สิยื่นเขาปาดมันให้บึก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตะภาพเบิ่งตะภาพ
เล็กกว่าโอ้นี่ดิ
โอ้โห โอ
โอ้ย
้
ปวดมัน
โอ้โหโอ้ หุ่นยนต์นะตัวใหญ่ตัวใหญ่พุ่น เบิ่งตะภาพใหญ่พี่น้อง
โอ้โห้
โอ พอแล้ว มันกินบ่ทันมันมักกินขนมปังสภาพ
อูตา
อืม
อู แบบไหน
โอ
อูปัด้ แย่งกันที่เอามา
ไอ้
วานไปไกลๆเลยเด้อล่ะ
เอาปะ
อื
เอาลงไปปันลงไปกิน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 ลงไป
ม อืม
โอ้
อื
เอาแม่มันอ้าปากนี่เอาลงนี่มันอ้าปากถ่าอยู่นี่
อ ไอ้เรื่องเรื่องสองคน เรื่อง
นี่เด้ถังหนึงนี่
เดี๋ยวบอกมัน
เอาถังมาไว้มันสิตกน้ำ
อ่ะ ขอผ้า
เห็นบ่โอ้เต่าก็มา
ไหน
พญาเต่า
ไหนพญาเต่า
นี่เด้พญาเต่า เต่างอย
ห้าสิบเซนไทยเร็วหกสิบล้านเมตรเวียง
โอ้พญานกก็มา
ป่ามันเกิดกินไง
แล้วไปใส่ยีนนะ
เฮ้ย แม่
นี้
แม่มึงที่มันมีตัวใหญ่นั่นตัวหนึ่ง
ไปเสร็จติลา
โอ้ โอ้ โอ้
แย่งกันดีป่ะ แย่งกันดีแย่งกันดีแย่งกันดี อุ้ยตัวใหญ่
กินกันเข้าปากนะแม่
เฮ้ยมีแตตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่าหมู่
อืม
น้ำเข้าปากฮ่า
อย่าไปจับมือข้างนี้จับหรือเปล่า เหม็นเสือ
ฝานฝาสวัสดิ์น้ำเข้าปาก